อ่ะแล้วพูดถึงน้ำประปาที่ลำพูน
ค่ะ
จังหวัดหนึ่งเดียวที่ผู้สมัครพรรคส้มชนะก็คือลูกชายของบ้านใหญ่ลำพูนน่ะ
อา
ก็เลยชนะเจ๊จุกคลองสามมีการโพสต์ ไปเอา ความเห็น ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเฮงวีระเดชผู้พิสิทธิ์ นะ ไปตอบโต้คนที่มาแสดงความเห็นอีกทีนึง
อืม ค่ะ
นะตอบโต้เผ็ดด้วยนะ
เออ
คุณหรือเปล่าครับที่ใจร้อนสภายังไม่เปิดเลยครับถามหาแดกน้ำประปาแล้ว เฮ้ยทำไมเกรี้ยวกราดขนาดนี้
อ๋อ นี่คือไปตอบโต้เหรอ?
สภายังไม่เปิดเลยครับถามหาแดกน้ำประปาแล้ว
อืม โอ้โฮ
ไปตอบโต้ไงนะแต่ว่า
ค่ะ
ชื่อ เฟซบุ๊ก เนี่ยเฮงวีระเดชผู้พิสิทธิ์นะ
อืม อา
เป็นตัวตนของท่านนายกอบจลำพูนเลยหรือไม่ ก็ยังไม่มีการออกมาปฏิเสธอะไรนะนี่จุกลงอันนี้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว
เออค่ะ ค่ะ
ผมพยายามดูว่าเขาจะมาปฏิเสธหรือเปล่าว่าเขาไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้เกรี้ยวกราดแบบนี้นะนะคะ
เออแต่ว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ของส้มอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ที่เกรี้ยวกราดแบบนี้เฮ้ยแต่ว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ถามนะ
เออ เพราะเป็นนโยบายตอนหาเสียงด้วย
นะ บอกว่าคุณอุ้งอิงนะเมื่อสักครู่ก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดขนาดนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามใช้มุกว่าคุยกับทนาย
เอองอนแล้วงอนแล้ว
นะไม่ save เราเลยงอนเลยนะแต่นี่ออกแนวเกรี้ยวกราดเลยนะ
เออ ค่ะ
สภายังไม่เปิดเลยถามหาน้ำประปาแดกแล้ว พูดดีๆก็ได้ นะรอดูว่าจะทำยังไงตั้งสหภาพการประปาหรือเปล่าเหมือนที่คุณธนาธรพูดอะ
เออ เออ <laughs> ค่ะ
มันท้าทายมากเลยนะฮะ อันนี้ที่ลำพูนย้ำนะว่าลำพูนในพื้นฐานเขาดีมากนะ
เออ
จังหวัดเล็กสุดนะ
ค่ะ
รายได้ต่อหัวประชากรเยอะสุดในภาคเหนือด้วย
อะฮะ
แล้วการพัฒนาเรื่อง จำนวนจุดวัดความร้อน พี เอ็ม เนี่ยเขาดีขึ้นทุกปีนะ
อืม
แล้วมาอยู่ภายใต้กระแหวงของพรรคส้มจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ส่วนสสที่เคยอยู่กับพรรคส้มได้เป็นสสเพราะว่าพรรคส้มตอนนี้ไปอยู่พรรคอื่นแล้วก่อเรื่องฉาว
อืม
นะก็คือสสปูอัดทีนี้ เป็นประเด็นเรื่องข้อหาข่มขืนแต่สสปูอัดปฏิเสธแต่ไม่ได้เอาตัวเป็นๆออกมาปฏิเสธเลย
อืม อืม
ล่าสุดคุณสุภมาศเสนเวช โพสต์เฟซบุ๊ก นะ ประเด็นความคืบหน้าของคดีสาวไต้หวันนี่พร้อมบินกลับมาไทย
อืม
เพื่อให้การว่าถูกปูอัดขืนใจเขาพร้อมกลับมานะ
ค่ะ ค่ะ
คุณสุภมาศเนี่ยให้ข้อสังเกตที่น่ารับฟังมาก
ใช่ค่ะ ท่านก็บอกว่าอันที่จริงแล้วคดีความผิดทางเพศเขาต้องใช้ เอ่อ พนักงานสอบสวนหญิงในการสอบปากคำผู้เสียหาย และบันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเพื่อใช้ในการสืบพยานค่ะ จะได้ไม่ต้องมาให้ปากคำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการข่มขืนซ้ำสอง ดังนั้นถ้ามีพยานหลักฐานรัดกุมผู้เสียหายไม่ต้องมาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเธอ เอ่อ แต่เธอก็ยังกล้าหาญที่จะมา เพราะเธอไม่ได้ทำอะไรผิด ขณะเดียวกับผู้ต้องหาที่ปฏิเสธเย้งเย้งตัวหดหัวหลุบหางอยู่ค่ะ นี่คือโพสต์ค่ะ
อืม ตรงข้ามกันเลย
ค่ะ
ฝ่ายผู้เสียหาย พร้อมที่จะมาให้การ
อืม
อีกนะกลับมาจากไต้หวันเลยแต่ผู้ต้องหา
ค่ะ
ปฏิเสธเหยงๆนะ แต่ไม่เคยโผล่หัวออกมาเลย นี่คือความต่างแล้วผู้ชายด้วยนะเป็นผู้ชายด้วยนะ โอ้โห นะส่วนหมอบุญหมอบุญก็ไม่โผล่มาเหมือนกัน
หายเงียบเลย
นะหมอบุญนี่ก็เป็นไอดอลของด้อมส้มไอดอลของพรรคส้มมาก่อนหน้านี้
ค่ะ เออ ค่ะ
สำนักข่าวอิสรารายงานนะยังตามจับหมอบุญ เปิดร้องทุกข์เพิ่มสัปดาห์หน้า เปิดร้องทุกข์เพิ่มสัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณอี้แทนคุณเนี่ยไปยื่นหนังสือ
อืม
อันนี้ข้อมูลใหม่เพิ่มเติมคือ ดี เอส ไอ เนี่ยอยู่ระหว่างการ พิจารณา
ค่ะ
นะในการดำเนินการฮะส่งไปอัยการอัยการเนี่ยก็จะมีความเห็นในทางคดี
อืม
นะแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเปิดให้ร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมได้สัปดาห์หน้า
อืม
เพราะว่าเรื่องของหมอบุญเนี่ยยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ไปแสดงตนร้องทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนคดีชวนไปลงทุน
ค่ะ
นะแล้วก็สุดท้ายไม่มีโครงการจริง
อืม
นะรวมไปถึงเรื่อง ตั๋วสัญญาใช้เงินเรื่องอะไรตัวมีอะไร นะรอดูสัปดาห์หน้านะฮะใครที่เป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสไปร้องทุกข์เพิ่ม
อืม
นะนี่ก็คนที่เป็นไอดอลคนที่เคยยกเอามาปั่นวัคซีนเทพต้องมานะแล้วก็เหยียบไปที่วัคซีนที่เรามี
อืม
หยามไปที่รัฐบาลลุงตู่
แล้วก็คุณหมอยงด้วย
แล้วก็ปั่นสังคมให้ ไม่เชื่อถือวัคซีนที่เรามีบางคนรอฉีดวัคซีนเทพอะ
อืม
ตายไปก็มี
ค่ะ
นะแล้วประเด็นนี้ก็ไปพันกับ เงินที่มาจากกองทุน
ที่อเมริกา
ที่อเมริกาเพิ่งปิดท่อน้ำเลี้ยง
ค่ะ อืม
ไม่ว่าเป็น ยู เอส เอ หรือว่าเน็ต
เน็ต ค่ะ
เงินไหลไปที่เครือข่าย เอ็น จี โอ บางส่วนและเครือข่าย เอ็น จี โอ บางส่วนเหล่านั้นเนี่ยก็เอามาปั่นเรื่องวัคซีนเทพในบ้านเราช่วงโควิดแล้วโจมตีวัคซีนจีนไง
อืม
นะ นอกจากนี้เน็ตและ ยู เอส เอ เนี่ย เป็นเครื่องมือแทรกแซงของสหรัฐอย่างไร อันนี้ในแฟนเพจการเมืองฮะฟาดสามกีบ เขาได้สรุปนะ เน็ตเนี่ย เงินสนับสนุนมาจากสหรัฐรัฐบาลสหรัฐ นะแล้วเน็ตนี่ก็เป็นเงินเอาไปช่วยคนอื่นอีกทีนี้ก็คือ
ค่ะ
เอ็น จี โอ เครือข่ายต่างๆแล้วเน็ตไปก่ออยู่เบื้องหลังความวุ่นวายที่ไหนบ้าง
อืม
นะ การปฏิวัติสีเนี่ยยูเครนจอร์เจียอาหรับสปริงฮ่องกงเบลารุสนิการากัวคิวา
ค่ะ
นะแล้วในไทยก็มีบางหน่วยงานที่ได้รับเงินสนับสนุน จากเครือข่ายเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
แล้ว กลุ่มนั้นน่ะก็มาเคลื่อนไหวสนับสนุนม็อบสามนิ้ว
อืม
โจมตีวัคซีนที่เรามี
ค่ะ
โจมตีรัฐบาลโจมตีกองทัพโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะ อย่างเคส โจมตีเรื่องวัคซีนแอสตราเซเนกา
อืม
เพนกวินเบนจาชูป้ายต้านวัคซีนสยามไบโอไซเอนแต่ป้ายที่เอาไปชูดูสิ
อา
วัคซีนภาษีไพ่แจกจ่ายในนามเจ้าซึ่งเป็นวาทกรรมเท็จ
เออ
ไม่ได้แจกจ่ายในนามเจ้า
ค่ะ
แต่เอาไปเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีสถาบันแล้วนี่ออกมาพูดหลังจากที่คุณธนาธร
ค่ะ
ไลฟ์เรื่องวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียไง ตรวจสอบหรือปลุกปั่นหรือบิดเบือนเนี่ย
อืม
แล้วก็กลายมาเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณธนาธรด้วยซึ่งตอนนี้
ค่ะ
การพิจารณาในชั้นศาลเนี่ยใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วด้วย นะก็ต้องรอดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ในขณะที่เครือข่ายส้มเป็นพรรคการเมืองก็ยังเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเรื่องวัคซีนประชาชนพร้อมวัคซีนไม่พร้อมยกเลิกหรือแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสอง กฎหมายนิรโทษกรรมให้รวมหนึ่งหนึ่งสองด้วย
อืม
แล้วขณะนี้
ค่ะ
รวมไปถึงวันพรุ่งนี้ก็จะนำเสนอเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเขียนใหม่ทั้งฉบับ
อา
แล้วบอกเขียนได้ทุกมาตรา
ค่ะ
ไม่เว้น หมวดหนึ่งหมวดสอง สอดรับกับความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ นะเพราะฉะนั้นแบนเนอร์นี้เลยถามว่าพอหรือยังกับพฤติกรรมของสสพรรคนี้
อืม
ที่ผ่านมาทำอะไรเพื่อคนไทยจริงๆบ้าง
ค่ะ
เนี่ยเขาตั้งคำถามมาเปลี่ยนหัวหน้ามาแล้ว
ค่ะ เออ สาม
เนี่ย
สาม คน
แล้วพฤติกรรมสสพรรคนี้เป็นยังไง
อืม
นะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดู
ค่ะ
ส่วนวันนี้ที่บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆแก้เพื่อฉีก สกู๊ปใน Manager ออนไลน์ฮะ แก้เพื่อฉีกรัฐธรรมนูญผ่านยากถึงยากมาก แม้ว่ามีสองร่างที่เข้าสู่วาระการพิจารณาคือร่างของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วก็ร่างของพรรคส้มนะ เนื้อหาโครงหลักคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะคือเปิดทางตั้งสสรใหม่โดยเลือกสสรมา
ค่ะ
แต่ต่างกันที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยประนีประนอม
อา
ไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ค่ะ
ส่วนพรรคส้มเนี่ยเอาหมดเลย
อืม
นะ แต่ทั้งสองอันเนี่ยมันคือการแก้ นะมาตราหนึ่งก่อน
อืม
เพื่อให้ เปิดทาง ไปดำเนินการตั้งเลือกสสรมาเขียนใหม่ทั้งฉบับ นะโดยยังไม่ไปทำประชามติ
ข้ามขั้นตอน
เอออันนี้ข้ามขั้นตอนหรือไม่
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไปแล้วว่า ทำประชามตินะต้องทำเมื่อไหร่
อืม
ทีเนี้ยเสนอไปแล้วจะเข้าสภาพิจารณากันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะ
ยังถามว่ามีการทำประชามติหรือยัง
เออ
ยังเลย
ยังค่ะ
แต่นี่ไปเริ่มกระบวนการแล้วถือว่าเริ่มกระบวนการแล้วเนี่ย
อ๋อ
นะเพราะจะเข้าสู่วาระรับหลักการแล้วอะ
ค่ะ
ถ้ารับหลักการนี่ก็คือเดินหน้าไปเลยไงแล้วค่อยทำประชามติ
อืม
แต่ประชามติมันต้องทำก่อนหรือเปล่า อันเนี้ยจะเป็นประเด็นถกเถียงกัน แล้วรับหลักการวาระหนึ่งเนี่ยก็อภิปรายได้หมดอะแม้กระทั่งว่าข้ามประชามติไปหรือเปล่าเสียงหรือเปล่าต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เสียงที่ต้องใช้วาระแรกเนี่ยต้องใช้เสียงสว ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือหกสิบเจ็ดคน
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เสียงข้างมากในรัฐสภานะ
อา
ต้องเสียงข้างมากในรัฐสภาด้วยและ
เสียงสว
ในเสียงข้างมากนั้นนะ ต้องมีสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือหกสิบเจ็ดคน
ค่ะ
แล้วสวตอนนี้จำนวนมากเลย บอกว่าไม่เอาด้วย
อืม
บอกว่าแก้เนี่ยเป็นประโยชน์ของนักการเมืองแล้วแถมสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ขัดรัฐธรรมนูญด้วย
แล้วก็ใช้งบนะ
นะ
อา
แล้วยังไม่นับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคนะ
ค่ะ
นะที่บอกว่าไม่น่าที่จะไปเสี่ยงด้วยด้วย
อืม
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ